กราบนมัสการค่ะปู่
พุทธุ อ่าสาธุ
จ้ะ
รวยๆเฮงๆปังๆ
ตามแนว
เช็คลาวเขารวยไปแล้ว
จ้ะงวดที่แล้วกะบ่มาเด้อค่ะงวดที่แล้วเสียสุยปิดสุยปาดไปแล้วเก้าแปดในเก้าแปดออกหกแปดแล้วจ้ะ
มา บ่มาแต่ไปทางอุบล
เข้าทั้งอุบลก็คือสองหกแล้วค่ะ
สอง สองเออไปเขาอุบลมาเลยมา
นี่ค่ะ หกสองสองหกปู่ทางปุ่นเพิ่นก็สิได้นำอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า
เดี๋ยวทางอุบลเด็กผู้เขาทางอุบลเขาสิได้
จ้ะคันบ่มาแล้วอุดรนี่ไปอุบลตลอดเลขปู่
บัดพวกเขาทั้งนี้ไปแล้วเหรอ
<laughs> เนาะ มันก็มีจั่งซี้ล่ะคันแม่นว่าจั่งใดทางอุบลเด้อ อย่าลืมเด้อ แต่ว่างวด
เด็กรูดมัน
งวดนี้บ่มาอุดรบัดนี้งวดที่แล้วบ่มาอุดรงวดนี้ ระวังดีๆเด้อมันอุดรสิมาเด้บัดนี้เนาะค่ะปู่เนาะ
เอาเต็มๆแล้วมัน
แม่นเพราะว่ามันสลับกันอยู่จั่งซี้ช่วงนี้ไหมคะ สลับเข้าสลับออกอยู่จั่งซี้แหม เนี่ย
ลูกชายก็ให้ว่าก็ถือไว้แล้วหกสี่สี่หก
รัฐบาลไทยก็เข้า หกสี่เนาะค่ะเมื่อวานนี้ หกสี่สี่หก เลขรัฐบาลไทย
หกตัว ฟันต้องให้จำไหม
แม่นอยู่ดอก ตัวเน้นพร้อม
เขามาเอาฟันต้องผู้เดียวเขาถือหลายอยู่พวกมาเอาอยู่นี่นะ
รัฐบาลไทย
ฟันต้องให้
ฝัน
อ่าเลขรูด
ฝันดีพร้อมเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะปู่เขียนก่อน
เลข รูด
บ่ทันได้เขียนหัวข้ออยู่ งวดที่ยี่สิบสองเด้อค่ะงวดนี้
แรงก็เอาโลด โทรไปอยู่เมื่อเช้าว่าถึง หวยลาวหวยไทยนี่บ่ว่า เอาไปถาม
บ่ได้บ่บ่อันนั้นดอกปู่บ่ได้เล่นนำเพิ่น
กูก็บ่ได้ซื้อนอนลืมเมื่อวานเขามาหาอยู่แต่ลืมแต่เขียนไว้อยู่สี่หก สี่หกกับห้าศูนย์ กับห้าเก้าเขียนไว้ว่าสิ ทางใดก็สิเอาแนวว่ามุ้ยผู้ใดมาไกลหรือผู้ใดเอาพระบาท
มื้อนี้วันวันพุธ
ออก
จ้ะ เพราะว่ามื้อวาน โอ้บ่ชนกับวันพระดอกเนาะค่ะปู่เนาะ เมื่อวานไม่ใช่วันพระวันก่อนนี่ตั่ววันพระ
เออมึงว่ามึงหวยนั่นออกแล้ววันพระมึงหวยนั่นออก
วันพระเพิ่นก็มีแปดแม่นบ่แปดมานี่นะ
ที่ พระ
จ้ะ
เห็นมันมันออกสองแปด
จ้ะ วันพระ มื้อนี้ก็ฝันดีอยู่ว่าได้ กินนั่นกินนี่สันนั่นสันนี่กินกับเก้าเนาะค่ะปู่เนาะ
โอ้ยี่สิบบาทผู้ใดซื้อมั่ง มันว่าผู้เฒ่าเอาเงินให้ยี่สิบบาทนำมาคืน
โอ้
จะให้ขายหยังบ่ฮู้
อืม เอาซั่นน่ะเลขอันวินมีหยังแหน่ค่ะปู่
ศูนย์ หนึ่ง สี่ห้าเก้า
ค่ะ วิ่งลูดจ้ะปู่บัดนี้
หนึ่งรูดเอา ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์ สี่ เก้าเนาะค่ะ เอามาเบิ่งตัวเน้น
มักแห้ง
เน้นตัวใดค่ะปู่
ตัวนี้ ผู้มักศูนย์ตัวเดียวมัน
มัก
มักศูนย์กับเก้า
มักศูนย์กับเก้า
อืม สูตรสองตัวกับศูนย์เก้าแหละ
คันรูดสองตัวมีศูนย์กับเก้าบ่จ้ะ
เออรูดสองตัวศูนย์เก้านั่นแหละ
อืม ข้ามซี่ไปใช่ไหมเด้อซี่มาซะละ <laughs>
แล้วดูอะไรสามตัว
จ้า
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์ สี่แปด
ศูนย์สี่แปดค่ะ
ห้าสี่เก้าแค่นั้นแหละ
อีหยังก่อน
ห้าเก้าสี่ไหม ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่ค่ะ
สามหางแค่นั้นแหละ
จ้ะ
สองตัว ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่จ้า
สองสี่หนึ่งสี่
สองสี่ หนึ่งสี่ค่ะ
เก้าสามเก้าสี่
เก้าสามเก้าสี่ค่ะ
ห้าเก้าแปดห้าเก้า ห้าแปด
ห้า ห้าแปดห้าเก้าเนาะปู
ห้าแปดห้าเก้า
ค่ะ
สี่แปด สี่แปดเจ็ดแปด
ค่ะ
ยังเกี่ยวตัวยังคู่หนึ่งบ่
เหลืออีก ได้สิบคู่แล้วนี่ค่ะปู
ยังเก้าสามกับเก้าศูนย์
เก้าสามเอาแล้วจ้ะเหลือเก้าศูนย์
สิบเอ็ดแล้วแม่นบ่
เก้าสามเอาแล้วเก้าสี่เอาแล้ว เหลือเก้าศูนย์บ่มีมีบอกเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นำ สิบเอ็ดหางบ่
เหลือได้สิบเอ็ดชุดจ้ะ
ศูนย์สามคู่หนึ่ง
ศูนย์สามอีกอันหนึ่งนะจ้ะ
นั่นแหละ ชอบส่วนตัวอยู่สองคู่เด้อ
จ้ะ ตัวใดค่ะ
สี่แปด
สี่แปดเนาะจ้ะ
กับ เก้าสามแล้วก็ศูนย์สี่นี่แหละสามหางชอบส่วนโต
เก้าสามและศูนย์สี่เนาะจ้ะ
เลขเลขเด่นมันในหลักศูนย์ มันอยู่สามหางหรือสามหาง หลักศูนย์เราหมดเลยเลย ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์สามเก้าศูนย์เนี่ยเอาเลย
ก็ หมายถึงเน้นบ่จ้ะปู่
เน้นนะ แล้วก็ตัวปูมักส่วนตัวเลยคือ สี่แปด
มักส่วนตัวคือสี่แปดเนาะจ้ะ เดี๋ยวเด้อศูนย์สองศูนย์สี่แล้วก็ ศูนย์สามนี่คือตัวเน้นบ่จ้ะปู่
เน้นตัวเน้น
หลักศูนย์แม่นบ่
เลขติด คู่ เลขติดศูนย์เนี่ยเอาสู่คู่
เก้าศูนย์ด้วยบ่จ้ะ
อ่าเลขติดศูนย์ยังเอาสู่คู่
เอาศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สามนี่ คือเน้นให้ทุกหางเนาะค่ะ
อ่า
แต่ว่าเลขที่ชอบส่วนตัวคือสี่แปดตัวเดียวเนาะค่ะ
สี่แปด สี่แปดห้าดาวเลย
ห้าดาวว่าซั่น <laughs> มีดอกจันให้ใส่อันหนึ่ง อ่าสามตัวมี สามชุดนี่เน้นตัวใดคะปู่
เน้นศูนย์สี่แปดกับ ห้า เก้าสี่
ศูนย์สี่แปดกับห้าเก้าสี่เนาะค่ะตัวเน้นนี่ค่ะ
เลขติดสี่ มันจะมาสามตัว
จ้ะ
เลขติดศูนย์มันจะมาล่างนะคาคาแบบนี้นะ
จ้ะ นี่ค่ะ
สาวเยอรมันมาเด้อ เมื่อวานก็โทรมาหาอยู่
มาคุยน้ำอยู่
อ่าสาวเยอรมันมาเด้อเมื่อวานก็โทรมาอยู่
รัฐบาลไทยเนาะค่ะปู่ เมื่อวานมันรัฐบาลไทย โอ้เลขปู่ให้นี่ ย้อนหลังเบิ่งเลขสามตัวนี่ ก็สิเข้าอันนั้นอยู่บ่ สามตัวย้อนหลังอะ
เขาไทยบอก
อ่า
ฝันที่มันเข่าไทยฝันซื้อแว่นตากับเข่าไทย แปด
อืม ฝันว่า
มันเอาก็
บักโม่เนาะเดี๋ยวเด้อปู่อย่าเพิ่งอันทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ อ่าลาวพัฒนาปู่เสือเนาะค่ะสิบเจ็ดกันยาหกแปดวันพุธ เลขวิ่งมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่มีห้ามีเก้าวิ่งรูดศูนย์สี่เก้าเน้นที่ศูนย์เนาะค่ะตัวรองก็คือเก้าเนาะ สามตัวมีสามศูนย์สี่ศูนย์สี่แปดห้าเก้าสี่เนาะค่ะเน้นคือศูนย์สี่แปดกับห้าเก้าสี่สองตัวมีศูนย์สองศูนย์สี่สองสี่หนึ่งสี่เก้าสามเก้าสี่ห้าแปดห้าเก้าสี่แปดเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์สามเนาะจ้ะ อ่าสองอ่าตัวเน้นเนาะค่ะคือเน้นหลักศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สี่เก้าสามสี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์สามปูมักเนาะค่ะปูอ่าชอบส่วนตัวคือสี่แปดนะคะปูถูกบ่ค่ะปู
อ่าถูกต้องเลย
ค่ะ
เกิดจากฟาดบึ้มเลยผู้ใดมาบ่มักกะพาน
จ้ะ อันนี้ก็คือ เก้าไม้ให้เบิ่งใส่กันเนาะเข้าบ่เข้าก็ให้เบิ่งเนาะค่ะเพื่อจะได้ดูเอาไปเปรียบเทียบ
ไม่ใช่เลขฝัน
จ้ะ ปู่เว้าเรื่องฝันอีกจักรอบแหน่ค่ะปู่ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
มันก็มี ฝัน บอกไปให้วัน แตงโมพระหากีบก็หาอยู่แล้วให้พระ คนละกีบตัวกีบพระเท่าไหร่ก็ยังถามอยู่พระเจ็ดหรือแปดก็ยังว่าอยู่
<laughs>
มันก็หาแปดคือจะ
เนาะศูนย์บ่มาเนาะปู่บักแตงโมเนาะ
บุญมันมาทางหน้าก่อนเนาะ
จ้ะ
ศูนย์ เจ็ด สี่แล้วก็หก แล้วก็มาสี่ก็มาหกอีก
ก็
พูดถึงแล้วหลายได้เขาออกเฟซมา
แต่ว่าบักแตงโมห้ากีบนี่ก็เข้าตรงๆเนาะห้าเนาะให้พระฉันพระก็แปดเฮาก็ตีเอาบ่เป็นอีกแล้วบัดนี้
โอเคเนี่ยว่ะ
ไปตีแต่เอาห้าศูนย์พุ่นน่ะ ก็ สิได้รู้ว่าเป็นจั่งซี้ส่วนเมื่อคืนนี่ฝันว่าผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชายปู่เอาเงินมาให้ยี่สิบบาทจ้ะ
ก็ถาม ผู้ ผู้เฒ่าผู้ยิ่งผู้เฒ่าผู้ยิ่งให้เงินอยู่สิบบาทเมื่อคืน
อ๋อ
มัน อีกแล้วเฮ็ดได้ก็มีสี่
ผู้เฒ่าผู้หญิงมีสี่บ่แม่นเก้าบ่ผู้เฒ่าบ่แม่นเก้าบ่ค่ะ
มันแปลได้สองอย่าง ยิ่งสี่ผู้เฒ่าก็เก้ามีเก้าก็สี่เก้าเห็นว่าให้สี่เก้าก็สี่ไปเลย
จ้ะ อ๋อสี่เก้าเก้าสี่ไปนำแน่เนาะกันไว้
เลขฝันน่ะเลขฝันมันถือกับเลขสูตรน่ะ
จ้ะ จ้ะ ฝันเท่านั้นแม่นบ่ค่ะปู่เพิ่นเพิ่นเอาเงินให้ยี่สิบบาทเนาะ
อย่าง สองศูนย์เลยกับมันสิหัวมัน
ฮะ
ลองซื้อมันสิออกสองศูนย์เลยกับไปซื้อหัวมัน
สองศูนย์ก็คือศูนย์ศูนย์นี่ล่ะปู่ตัวหนึ่ง
เนาะ
คันมาศูนย์ศูนย์เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
แปลก็ แต่เลขศูนย์มันก็มีอยู่ไหนศูนย์สองมันบ่มีสองศูนย์
แต่ว่าอันนั้นแม่นอยู่ค่ะคันมันมาศูนย์ศูนย์เฮ็ดจั่งใดล่ะปู่
เอาน้ำ จักแล้วแต่โหมันมันเลขเบิ้ลจับอยากจับออกของเขาแต่ผู้ประมาเลขเบิ้ล
<laughs> ปู่บ่มักเนาะกันมาเบิ่นนี่จบข่าว
กับข้าวบ่ค่อยใส่ละโมจักเสือเลขเบิ้ลมันบ่มักอีหลีหรอก
<laughs> จ้ะ
เลขเบิ้ลมันก็มีไว้วันพุธ เลขเบิ้ลวันพุธมันมีได้สองคู่เนี่ย เลขเบิ้ลประจำวันมันมีได้
ตัวใดปู่มื้อนี่
เลขเบิ้ลวันพุธบ่
ฮะ
เบิ้ลวันพุธมันมีสามสามกับห้าห้าสองคู่ไหน
สามสามกับห้าห้า
เนอะกับสองสองนะคู่นึงอีก
กับ
มีสามคู่
กับสองบ่
วันพุธเลยตัว
ก็สิเอาศูนย์ศูนย์พู้นแหล้วเพิ่นตามความฝันพู้นแหล้ว
ลองลองลองเขียนไว้เบิ่งเด้อมันสิมาบ่
ตัวใดแน่ค่ะปู่
เลขเบิ้ลเอาแต่เลขเบิ้ลสำเพราะวันพุธมันมีสองสองสามสามแล้วก็ห้าห้า
เดี๋ยวด้วยค่ะ อันนี้เขียนห้อยไว้ซื่อเนาะค่ะ มีสองสองสามสามบ่ค่ะ
อืมสามสามห้าห้าเลขวันพุธ
สามสามห้าห้าอันนี้คือเลขวันเบิ้ลวันพุธเนาะค่ะ
เลขเบิ้ลวัน
แต่ว่าแอดขอเขียนศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ เพราะว่ามักศูนย์ศูนย์ นี่ค่ะ
เลขเบิ้ลวันพุธมันมีสามคู่
อันนี้เขียนไว้เบิ่งซื่อๆดิค่ะ เลขเบิ้ลบ่ได้ให้ซื้อเด้อค่ะ
ถ้าวันศุกร์ได้บ่นี่วันศุกร์มันมีเลขเบิ้ลอยู่สี่สี่แปดแปดแล้วก็ห้าห้ามันมีสามคู่คือกัน
เอา
มันสิมีของมันสู่สู่สู่อาทิตย์ว่าเหรอมันอยู่หนังสือปูคือหนังสือว่านะ
อ๋อ
ซื้อซื้อหนังสือมันซื้อหนังสือมันซื้อทำนายฝันนำโซ่ของแปะกงอ่ะ
จ้ะ
ของคนจีนของแปะกงเขาเขียนไว้ของของแปะกงนี่ผู้แต่งหนังสือนี่นะมันเป็นหนังสือทำนายฝันมันจะมีเลขประจำวันอยู่หมดมันมีอยู่แต่ละมือนี่มันจะมีอยู่จักสูตรเมื่อสนับเบิ่งแต่ละมือนี่บนมันจะมีอยู่สิบห้าชุดข้างล่างมันจะมีอยู่สิบชุด
จ้ะ
มันมีของมันมาสู่ตัวอาทิตย์สู่มือวันจันทร์จะหอดจันทร์ข้านพุธนี้หมด
จ้ะ เอา ค่ะ เอาปู่คันซั้นก็สิได้ปิดคลิปให้เพิ่นก่อนเนาะ จั่งเว้า
นะ
อันนี้ก็
นะ
อวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคเนี่ยค่ะปู่
อ่ารวยรวยเฮงๆอีกเด้อ เอฟ ซี เลขไทยเขาเฮงๆไปแล้วผู้ใดก็ได้ผู้บ่ซื้อบ่ครับก็บ่ได้แล้ว
ค่ะ
อืมปังๆด้วยกันทุกคนมีเงินใจออกพรรษานี่เดี๋ยวก็ออกพรรษาแล้วอ่านั่นแหละโยมโจ้ย
จ้า สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบนมัสการค่ะปู่จ้า
รวยยกต้องรวยยกต้อง
จ้า
ยกต้องยกต้อง
<laughs> จ้า
เอาเยอรมัน
รวยยกช่อง รวยยกช่องปู่ว่าค่ะกราบขอบคุณค่ะปู่ค่ะ
สาธุ
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเด้อไผกดให้ให้ถึกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะข้ามโขงไปลาวมื้อแลงข้ามได้เนาะค่ะขอให้ข้ามได้เฮงๆปังๆมันๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ